สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาเทรด forex กันนะครับผม TRADE FROM HOME ครับ อย่างที่รู้ๆกันดีนะครับ ในสถานการณ์โลกปัจจุบันนะครับทำให้ทุกคนต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ หลายๆคนก็ขาดรายได้ไปนะครับ ผมมีวิธีหนึ่งนะครับ ในการที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มรายได้เข้ามา นั่นคือการเทรด forex นะครับผม หลายคนก็ไม่รู้การเทรด forex คืออะไร การเทรด forex ก็คือการแลกเปลี่ยน ค่าเงินนะครับ เป็นการเทรดเก็งกำไรจากค่าเงิน การเทรด forex นี้สามารถทำเงินให้คุณได้ โดยการ เทรดแค่อยู่ในมือถือนะครับ มีความสะดวกสบายมากนะครับ เทรดในมือถือก็ได้ อีกทั้งตลาดเปิดแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม คู่เงินทองคำน้ำมัน คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ในการเทรด forex ได้ และอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง โอกาสดีก็ได้ ก็ว่าได้เลยนะครับผม ช่วงที่เรามีเวลา ว่างนะครับ เราก็ควรบริหารทรัพยากรเวลาที่เรามีนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองนะครับ นั่นคือการเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับการเทรด forex หลายคนคิดว่า มันศึกษายากใช่ไหมครับ เรียนรู้ยากไม่เป็นไรครับ เราลองเริ่มไปก่อนนะครับ อาจจะยากลำบากในช่วงแรกอาจจะมี เฮ้ยทำไมเข้าใจยากจัง ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเริ่มศึกษาไปก่อนนะครับ เริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่ง่ายๆไปก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปสมมติว่าหมดสถานการณ์โควิดเรียบร้อยนะครับ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่อง forex ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ เพราะการเรียนรู้ forex นะครับ เรียนรู้ครั้งเดียว เราสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเลือกว่า คุณจะทำหรือไม่ทำ มันเป็นการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ว่าคุณจะ ศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง หรือว่าไม่ทำอะไรเลย ปล่อยเวลาให้มันผ่านไป พอเวลาผ่านไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณ เข้ามาเรียนรู้ศึกษา เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง และเป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ประโยชน์ในการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ได้ทำการตัดสินใจว่าให้เริ่มศึกษาในกระบวนการเทรดเริ่มต้น โดยการศึกษาจากช่องนี้ก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มลงความรู้ เกี่ยวกับการเทรด forex ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ค่อยๆเก็บเกี่ยวศึกษาไปนะครับ จะได้เป็นความรู้เป็นต้นทุนของเราต่อไปในอนาคตนะครับ จะได้เทรดแล้วก็มีรายได้ เข้ามาให้กับตัวเองนะครับผม ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจ ที่อยากจะศึกษาหาความรู้ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ